ลืมเขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลง ยังคล้องมาลัยรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่
ทดสอบ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ ทดสอบในส่วนของ Power Mixer นะครับ Yamaha EMX 512 SC นะครับ ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ 12 ช่องนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เอฟเฟกครับ SPX นะครับ ตัวนี้เป็น SPX 990 ซะด้วยนะครับ พอเสียงเพราะนะครับ ใสฟิงฟังเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ ทดสอบ 1 2 check one ทดสอบ check one two นะครับ เสียงไมค์โอเคนะฮะ นี่ครับ พูดหน้าตู้เลยนะครับ ตู้ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ check one two นะครับ เราลองเปิดเพลงดู